ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับในเรื่องของการบริหารนะครับเพื่อลดอาการปวดนะครับสำหรับโรคที่เรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับหรือเรียกว่า piriformis syndrome นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับมีทั้งหมดสี่ท่านะครับง่ายๆนะครับท่าที่หนึ่งครับท่านอนหงายครับอ่าคนไข้นะครับทำได้เลยนะครับคนไข้รายนี้มีอาการปวดด้านซ้ายนะครับ อ่าเขียนในลักษณะนี้นะครับยืดค้างไว้นะครับให้ยืดตรงกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้นะครับตรงแก้มก้นนะครับนับหนึ่งถึงสิบห้านะครับทำซ้ำทั้งหมดสามครั้งนะครับนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ ต่อไปท่าที่สองครับท่าที่สองคือท่านอนหงายนะครับเอาขาข้างที่เจ็บนะครับไขว่ห้างขึ้นนะครับและจากนั้นนะครับให้ออกแรงนะครับ ดึงเข่านะครับไปชิดอกนะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับทำทั้งหมดสามครั้งนะครับ สิบห้าวินาทีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตรงจุดที่ตึงคือตรงนี้นะครับตรงนี้จะรู้สึกว่าตึงๆนะครับ ค้างไว้สิบห้าวินาทีทำซ้ำสามครั้งนะครับ ต่อไปครับท่าที่สามครับให้คนไข้ลุกนั่งนะครับท่านี้ก็จะเพิ่มความยากขึ้นนะครับก็จะมีแรงตึงมากขึ้นนะครับ ขาซ้ายนะครับอ่าคนไข้รายนี้เป็นข้างซ้ายนะครับอ่าเหมือนไขว่ห้างในท่านั่งนะครับอ่าและโน้มตัวมาข้างหน้านะครับ นับหนึ่งถึงสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับทำซ้ำกันทั้งหมดสามครั้งนะครับ ครับโอเคครับและท่าสุดท้ายครับเป็นท่ายืนนะครับ ท่ายืนเช่นเดียวกันนะครับขาซ้ายนะครับอาจจะต้องหาโต๊ะนะครับที่มีความสูงนะครับใกล้เคียงกับความสูงของเราประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ นับหนึ่งถึงสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับ ทำทั้งหมดสามครั้งนะครับ อ่ะโอเคครับเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อที่เรียกว่า piriformis syndrome นะครับที่มีอาการปวดจากการนั่งนานๆก็จะคลายลงไปนะครับลองทำดูนะครับขอบคุณครับ